สวัสดีทุกๆท่านบน YouTube เลยนะคะสำหรับ episode นี้หวานมีนวนิยายต้นฉบับนะคะของละครซีรีส์ที่แบบกำลังเปิดกล้องนะคะที่จะถ่ายทำค่ะเรื่อง HuanYu นั่นเองนะคะถ้าเพื่อนๆติดตามหวานมาก็คงจะจำได้ว่าหวานเคยพูดถึงเรื่อง HuanYu ไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าเรื่องนี้นี่ก็เป็นโปรเจกต์ดีๆนะคะของน้องซ่งจูเอ๋อนั่นเองค่ะแต่ว่าน้องซ่งจูเอ๋อตอนนี้ประสบปัญหานะคะสะดุดเกี่ยวกับเรื่องของภาษีที่กำลังได้รับการตรวจสอบอย่างเข้มข้นนะคะจากทางสรรพากรของจีนค่ะดังนั้นแล้วเรื่องนี้นะคะก็เลยไม่สามารถที่จะรอน้องซ่งจูเอ๋อได้ก็เลยเปลี่ยนตัวนางเอกนะคะเป็นคุณจางจิงอี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาแสดงในเรื่อง HuanYu คู่กับพระเอกหนุ่มหล่อนะคะก็คือคุณโจอี้หรันนั่นเองค่ะมาแล้วนะคะน้องโจอี้หรันปีนี้เริ่มมีผลงานมาให้พวกเราได้ชมกันอย่างแน่นๆเลยนะคะดาวรุ่งอีกดวงหนึ่งของวงการบันเทิงจีนกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับเรื่อง HuanYu นี่นะคะก็จะบอกเรื่องราวของนางเอกนะคะเป็นตัวเดินเรื่องก็คือเฉียวชิงวี่ค่ะนี่คือชื่อของนางเอกนะคะซึ่งจะต้องออกมาเผชิญหน้านะคะ ในโลกนี้ต้องมาเผชิญหน้ากับผู้ใหญ่หลายๆคนเนื่องจากว่าการตายของพี่สาวของเธอคือไปวี่นั่นเองนะคะแล้วณจุดนี้เนี่ยก็ทำให้เธอนั้นเติบโตก่อนวัยอันควรค่ะเพราะว่าปกติแล้วชีวิตคนเรานะคะจากเด็กมันก็ต้องเป็นวัยรุ่นแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมแต่สำหรับนางเอกของพวกเรานะคะจากเด็กปุ๊บก็ก้าวขึ้นมาสู่ความเป็นผู้ใหญ่เลยเพราะว่าจะต้องหาหลักฐานแล้วก็รวบรวมข้อมูลต่างๆตามหาพี่สาวว่าไปวี่นะไปที่ไหนไปอี้ไปที่ไหนนะคะในนวนิยายต้นฉบับนะคะก็ชื่อของนวนิยายถ้าเป็นชื่อจีนเพื่อนๆไปหาชื่อเสียงวี่นะคะชื่อว่าเสียงวี่ค่ะแต่ว่านางเอกของเรื่องก็คือชิงวี่นะคะแหม แหมท่านผู้แต่งเอาชื่อคล้ายๆกันเลยนะคะซึ่งชิงวี่นะคะหรือว่าเฉียวชิงวี่นี่ก็รับบทโดยน้องจางจิงวี่นี่แหละค่ะก็เป็นผู้ที่จะสามารถรวบรวมข้อมูลแล้วก็สืบสวนไขความลับเกี่ยวกับเบื้องหลังการหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยของพี่สาวของเธอก็คือไปวี่นั่นเองนะคะหวานก็บอกไปแล้วเนาะว่าการหายตัวไปก็คือเสียชีวิตนะคะของไปวี่นั่นเองค่ะซึ่งความจริงณจุดนี้ก็จะรู้ทีหลังนะคะว่าเสียชีวิตตอนแรกนางเอกของพวกเราเข้าใจว่าพี่สาวหายตัวไปอย่างสาบสูญเท่านั้นค่ะคือชิงวี่นะคะนางเอกของเรื่องนี้เป็นลูกสาวคนที่สองของตระกูลเฉียวนะเพื่อนๆแล้วเธอนั้นก็มักจะใช้ชีวิตอยู่ภายใต้รัศมีของพี่สาวคนโตก็คือไปวี่หรือไม่ก็น้องชายคนเล็กนะคะเฉียวชิงวี่ น้องชายชื่อว่าเฉียวจินอี้ค่ะซึ่งความรู้สึกในการมีชีวิตแบบดำรงอยู่ของลูกคนที่สองเนี่ยนะคะก็จะเป็นความรู้สึกที่อ่อนแอมากๆเลยค่ะก็คือรู้สึกว่าพ่อกับแม่เนี่ยมองข้ามเธอไปอ่ะเพื่อนๆเข้าใจฟีลของแบบว่าโอ้ยพี่สาวเด่นกว่าน้องชายก็ได้รับความรักกว่าเพราะว่าความเป็นผู้ชายในครอบครัวเพียงแค่หนึ่งเดียวด้วยอ่ะเนาะทีนี้หลังจากที่นะคะพี่สาวของเธอนั้นได้หายสาบสูญไปหรือว่าได้เสียชีวิตไปแล้วเนี่ยเธอนั้นก็ออกเดินทางเพื่อค้นหาความจริงค่ะเบื้องหลังการตายของพี่สาวของเธอมันคืออะไรกันแน่นะคะเพราะว่ามันมีแต่ข่าวลือเต็มไปหมดเลยค่ะทีนี้ในกระบวนการนะคะที่ต้องติดตามว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพี่สาวทำไมพี่สาวหายตัวไปอย่างลึกลับนะคะมันก็ทำให้เรื่องราวที่พี่สาวของเธอรักเธอมากแล้วก็คอยปกป้องเธออยู่ตลอดเวลาเนี่ยมันก็ค่อยๆประจักษ์นะคะคือนางเอกของพวกเราค่อยๆได้รู้ความจริงเรื่องนี้ค่ะมันก็เหมือนกับแสงสว่างนะคะที่ว่าในตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็ไม่ได้แสดงความรักให้เห็นแล้วก็ตัวของเธอเองก็มัวแต่เศร้าอยู่กับการเป็นลูกคนที่สองอยู่ซึ่งก็ถูกมองข้ามทำให้เธอนั้นก็มองข้ามนะคะความรักของผู้เป็นพี่ที่แบบว่าก็ให้เธอมาเช่นกันแต่เธอไม่ได้รู้นะตอนนั้นน่ะนะคะก็ในที่สุดนะคะก็มีเรื่องราวต่างๆมากมายค่ะที่มาเกี่ยวข้องด้วยกับการหายตัวไปนะคะของพี่สาวของเธอไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ชีวิตของคุณแม่นะคะที่ผ่านมาก็ทำให้นะคะเธอนั้นได้เห็นถึงอีกพฤติกรรมหนึ่งของแม่แล้วก็ได้เข้าใจด้วยพฤติกรรมของผู้ใหญ่ที่เป็นแบบแม่ของเธอรวมทั้งการสร้างค่านิยมของตัวเองแล้วก็ค่อยๆที่จะเติบโตขึ้นมานะคะส่วนพระเอกของเรื่องนะคะก็คือหมิงเซิงนั่นเองค่ะจริงๆแล้วหมิงเซิงในเรื่องเนี่ยเป็นผู้ถูกสงสัยว่าเป็นฆาตกรด้วยนะเพื่อนๆหมิงเซิงหรือว่าตัวของพระเอกนะคะคือเขานั้นเป็นคนที่เรียนเก่งถือได้ว่าเป็นดาวเด่นของทางโรงเรียนเลยค่ะเขานั้นนะคะเกิดในครอบครัวชนชั้นกลางก็เลยมีอาหารการกินก็อยู่ในระดับที่ไม่ได้ขัดสนอะไรนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องเสื้อผ้าเรื่องอาหารอะไรพวกนี้ค่ะพ่อของหมิงเซิงนะคะหรือว่าพ่อของพระเอกนั้นก็เป็นถึงผู้อำนวยการโรงพยาบาลเลยค่ะเพื่อนๆเป็นโรงพยาบาลประจำจังหวัดแห่งแรกเลยนะคะแล้วแม่ของเขานั้นก็เป็นแบบนักเต้นที่มีชื่อเสียงมากๆแล้วก็สวยมากด้วยค่ะเขาก็เลยมีคุณสมบัติที่แบบโอ้โหเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นสูงขาวหล่อแล้วก็รวยฐานะดีด้วยนะคะ แล้วก็เป็นบุคคลที่เรียนเก่งอีกต่างหากเลยโด่งดังมากๆในโรงเรียนค่ะอย่างไรก็ตามนะคะความสัมพันธ์ในครอบครัวของเขาเนี่ยมีความซับซ้อนเป็นอย่างมากค่ะซึ่งก็ทำให้พฤติกรรมของตัวพระเอกเนี่ยนะคะมีเรียกได้ว่าอยู่ใน อยู่ซ่อนตัวอยู่ในหน้ากากอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะแสดงความเฉยเมยนะคะเฉยชาออกมารวมทั้งการขัดอกขัดใจพ่อแม่อยู่ตลอดเวลาเรียกได้ว่าเขาเป็นเด็กที่เป็นเด็กเป็นลูกที่กบฏน่ะเป็นลูกที่ต่อต้านคุณพ่อคุณแม่นะคะทีนี้หลังจากที่เขาได้มาใกล้ชิดแล้วก็ได้รู้จักกับชิงอี้นางเอกของพวกเราเนี่ยเขาก็เริ่มออกมาจากไอ้หน้ากากตัวที่แบบว่า กรอบเป็นครอบเขาอยู่อะไรแบบนี้คือพระเอกเริ่มเปิดใจค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะเขานั้นก็ไม่สามารถจะช่วยเหลือชิงอี้ได้นะคะจากปัญหาข่าวลือทั้งหลายที่เกิดขึ้นกับครอบครัวของชิงอี้ค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะณจุดนี้ทำให้พวกเขาแยกกันไปพักหนึ่งทีนี้ในตอนท้ายๆเรื่องเนี่ยพวกเขาก็ค่อยๆเรียนรู้ที่จะเติบโตขึ้นไปด้วยกันนะคะก็คือพระเอกนั้นก็มาละคือจะไม่ยอมปล่อยมือจากชิงอี้ถึงแม้ว่าเขานั้นจะช่วยชิงอี้ไม่ได้แต่เขาจะอยู่เคียงข้างเพื่อให้กำลังใจชิงอี้นางเอกของพวกเรานะคะเพื่อให้หลุดพ้นจากเรื่องที่มันเป็นความกัดกุ้มแล้วก็ปัญหาที่มาสุมอยู่นะคะที่ตัวของชิงอี้นางเอกของพวกเราค่ะเรื่องนี้นะคะจะเป็นแนวจีนปัจจุบันที่ถูกเซตไว้ในปี 2007 เพราะว่านวนิยายก็ถูกแต่งขึ้นมาในช่วงนั้นนะคะในปี 2007 โดยที่จะสะท้อนถึงสิ่งแวดล้อมในสมัยนั้นนะคะครอบครัวก็ยังคงเป็นจุดสำคัญที่มีอิทธิพลนะคะต่อชีวิตของวัยรุ่นนั่นเองแล้วก็มีเรื่องราวของความรักแล้วก็ความทรงจำนะคะความทรงจำนี่ก็จะเป็นความทรงจำในครอบครัวค่ะมีทั้งเรื่องของความอบอุ่นความรักแล้วก็ความเจ็บปวดความถูกละเลยอะไรอย่างนี้นะคะโดยที่จะเล่าผ่านนะคะตัวละครนางเอกก็คือเฉียวชิงอี้เป็นหลักค่ะเฉียวชิงอี้นะคะนางนั้นน่ะก็คือเธอเป็นคนที่ในตอนเด็กๆอ่ะเธอไม่ได้รู้เลยว่าตัวเองนั้นมีความดีตรงไหนมีความสวยตรงไหนเพราะไม่มีใครที่จะชมเธอเลยเพื่อนๆมีแต่คนที่แบบไปชมพี่สาวของเธอหรือไม่ก็มองนะคะไปชมที่น้องชายของเธอเพราะฉะนั้นตัวของเธอแล้วเนี่ยเธอมีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่าจะมีตัวเองอยู่ในบ้านหรือไม่มีอย่างเงี้ยก็ดูแล้วก็แทบจะไม่ได้ส่งผลกระทบถึงใครนะคะแต่ว่าณจุดนี้นะคะเดี๋ยวเธอก็จะได้รู้ว่าโอ้โหพี่สาวของเธอนั้นก็มีนะคะเรื่องราวดีๆเขียนบันทึกไว้ให้กับน้องสาวคนนี้มากมายแล้วก็รักนะคะน้องสาวอย่างเฉียวชิงอี้นางเอกของพวกเรามากๆเลยค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะถ้าถามว่าความรู้สึกของนางเอกของพวกเราเนี่ยในช่วงที่อยู่นะคะเติบโตมาด้วยกันกับพี่นั้นมีความสนิทสนมกับพี่สาวไหมนะคะไม่มีนะเพื่อนๆคือจะไม่ค่อยคือเรื่องราวของนิยายอ่ะเป็นการเล่าถึงในมุมมองของนางเอกก็คือเฉียวชิงอี้ค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเฉียวชิงอี้เนี่ยไม่ ไม่ได้มีความสนิทกับพี่สาวในความรู้สึกของตัวเองนะคะแต่ว่านะคะ ในจุดที่เป็นพี่สาวก็คือไปวี่เนี่ยคือไปวี่นั้นนะคะมีความสังเกตแล้วก็มีความรักให้กับชิงวี่น้องสาวของตัวเองอยู่ตลอดเวลามันเป็นการดำเนินเรื่องในนิยายที่มีความคอนทราสต์กันอยู่นะคะก็อย่างที่บอกว่าแล้วแต่ว่าผู้เขียนต้องการจะเล่าเรื่องโดยผ่านนะคะเลนส์ของตัวละครตัวไหนเท่านั้นเองค่ะทีนี้ล่ะค่ะพอพี่สาวนะคะหายสาบสูญไปปุ๊บนะก็ทำให้นะคะเลือดมันข้นกว่าน้ำไงเพราะว่านะคะนางเอกของพวกเรานั้นนะรู้สึกทุกข์ทรมานมากเลยค่ะเพราะว่าถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้เงานะคะของพี่สาวมาโดยตลอดเนี่ยแต่ว่าเธอนั้นน่ะก็มีความรักให้กับพี่สาวมากๆเพราะว่าก็เป็นพี่น้องที่แบบเกิดจากพ่อแม่เดียวกันนะคะดังนั้นแล้วเนี่ยเธอก็เลยแบบว่าเอ้ยไม่ได้สิเพราะว่าหลังจากที่พี่สาวหายไปมันก็เกิดข่าวลือที่เป็นแง่ไม่ดีทั้งนั้นเลยของพี่สาวของเธอนะคะเธอก็เลยต้องจัดการณจุดนี้ว่าความจริงมันคืออะไรเพื่อที่จะมาปกป้องชื่อเสียงของพี่สาวของเธอที่หายสาบสูญไปแล้วก็ในที่สุดก็รู้ว่าพี่สาวนั้นเสียชีวิตไปแล้วนะคะณจุดนี้มันเป็นปมของเรื่องค่ะโครงเรื่องใหญ่ก็คือเพราะอะไรทำไมพี่สาวถึงแบบว่าตายไปแบบนั้นนะคะหวานยังบอกไม่ได้เพื่อนๆถ้าบอกแล้วก็คือเรื่องนี้จะไม่สนุกแล้วนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องร่วมกันนะคะเพื่อนๆต้องไปดูด้วยกันค่ะนี่ตัวละครหลักนะคะที่หวานอยากจะพูดอธิบายอีกนิดหนึ่งก็คือตัวของหมิงเซิงเนี่ยแหละค่ะพระเอกนะคะถึงแม้ว่านะคะเขานั้นจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงในโรงเรียนแล้วก็ในตอนแรกนั้นคือด้วยความที่เขาก็เลิศเชิดๆอยู่นะคะพระเอกเขาก็เลยไม่ได้มีความคุ้นเคยกับชิงอี้ใดๆเลยไม่มีเลยนะคะแล้วทีนี้เนี่ยเรื่องราวที่ทำให้เขารู้ว่าคนนี้แหละคือชิงอี้ก็คือข่าวลือที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวของชิงอี้นางเอกของพวกเราค่ะส่วนนะคะหมิงเซิงอ่ะพระเอกนั้นเขาก็มีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวเขาอยู่แล้วนะคะดังนั้นแล้วเหมือนกับว่าสองคนที่มีปมในหัวใจค่ะก็ได้มานะคะอยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็มีได้รับบททดสอบนะคะจากโชคชะตาอะไรแบบนี้นะคะเพราะว่าชีวิตของชิงอี้นั้นมันเต็มไปด้วยความสงสัยมากมายใน ชีวิตของเธอเลยนะคะโดยเฉพาะการตายของพี่สาวนี่แหละแล้วในที่สุดนะคะทั้งคู่นี้ก็เป็นพลังเยาวชนค่ะก็ช่วยกันแล้วก็จับมือกันแล้วก็เติบโตขึ้นมาด้วยกันนะคะค่อยๆคลายทีละปมทีละปมค่ะตลอดทั้งเรื่องนะคะนางเอกเนี่ยเฉียวชิงวี่เนี่ยก็ได้รวบรวมข้อมูลนะคะซึ่งเป็นครึ่งแรกของชีวิตของแม่ของเธอก็ไปรวบรวมมาจากญาติๆของเธอทำให้เธอนั้นแบบเข้าใจนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นกับแม่แล้วก็มีเขาเรียกได้ว่าอะไรตั้งปณิธานของตัวเองว่าตัวเองนั้นต้องการจะเติบโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แบบไหนนะคะเพราะว่าอย่างชีวิตของนางเอกเนี่ยถือได้ว่าประสบปัญหาในวัยเยาว์ที่มีประสบการณ์ที่โหดร้ายมาเองค่ะแล้วในเวลาเดียวกันนะคะหมิงเซิงที่เป็นพระเอกเนี่ยก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนะคะในกระบวนการที่เขาได้ใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้ประสบการณ์แบบมีชีวิต ในการที่ได้รู้จักกับนางเอกของพวกเรานะคะก็ทำให้เขานั้นยอมรับตัวเองแล้วก็ปรับเปลี่ยนวิธีในการที่แสดงออกกับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็รู้จักนะคะในการปกป้องนะคะคนที่เขารักนะคะให้มีความปลอดภัยแล้วก็ให้กำลังใจนะคะเพราะฉะนั้นพระเอกแล้วก็จะเปรียบเสมือนดวงอาทิตย์นะคะดวงกลมๆที่เป็นแสงอบอุ่นอบอุ่นให้กับนางเอกของพวกเรานะคะเพราะว่านางเอกของพวกเรานั้นจะมีวัยเยาว์ที่โหดร้ายนั่นเองค่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวนะคะในนวนิยายต้นฉบับเรื่อง HuanYu นะคะถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะชอบในแนวนี้แต่แนวนี้หวานว่าจะสะท้อนออกมาได้ดีทีเดียวนะเพราะว่าความรักในครอบครัวนะคะยังไงยังไงเนี่ยถึงแม้ว่าบางครั้งจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจบางครั้งจะรู้สึกไม่เข้าใจอะไรบางอย่างกับสิ่งที่ผู้ใหญ่ทำกับตัวเองนะคะถึงแม้ว่าจะเป็นลูกในพ่อแม่ท้องเดียวคือคลอดมาจากแม่คนเดียวกันอะไรแบบนี้ค่ะมันก็สะท้อนให้เห็นปัญหาสังคมแล้วก็ เราอาจจะได้เห็นนะคะสิ่งที่เขาเรียกได้ว่าสิ่งที่เราไม่ควรจะทำเวลาที่เราอยู่ในครอบครัวเพราะว่าคนที่อยู่ในครอบครัวอย่างง่ายยังไงก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดนะคะเอาล่ะค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะมีใครชอบในแนวนี้บ้างเอ่ยนะคะก็รอชมในปี 2024 นะคะ HuanYu ค่ะหวานลาไปก่อนนะมีความสุขมากๆสวัสดีค่ะ